Daydream Stories ฝันเฟื่องเรื่องสั้น Love is all around มหัศจรรย์ของการบ้าน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต่อ เขาเป็นเด็กชั้นป หนึ่ง ที่รักในการเล่นซนมากกว่าการเรียน เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทั้งเวลาไปโรงเรียนและหลังเลิกเรียน เที่ยวเล่น เช่น เตะฟุตบอล เล่นเกมโทรศัพท์ หรือไปบ้านเพื่อน เขาไม่ค่อยเอาใจใส่การทำการบ้าน ทำให้เขาต้องถูกคุณครูหลายวิชาทำโทษแทบทุกครั้ง พอมาวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่ต่อต้องทำการบ้านอย่างจริงจัง เพราะถ้าครั้งนี้เขาไม่ทำอีก แม่ของเขาจะต้องไปพูดคุยชี้แจงกับคุณครูและผอ.ต่อกลับรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่อยากทำเลย เขาจึงเก็บการบ้านและเอาไปฝันในคืนวันนั้น เมื่อค่ำคืนเข้าสู่ยามดึก ต่อหลับไปด้วยความคิดถึงสนามฟุตบอลและเพื่อนๆในโรงเรียน ในความฝันเขาพบกับครูฝันผู้มีพลังมหัศจรรย์ ครูคนนั้นถามต่อว่า ทำไมไม่ทำการบ้านล่ะ ต่อตอบไปว่าเขาอยากเล่นให้สนุกมากกว่า ครูฝันยิ้มแล้วพาต่อไปยังโลกแห่งการเรียนรู้ ในโลกใบนี้ การบ้านกลายเป็นเกมการผจญภัย ต่อต้องช่วยเหลือเหล่าเพื่อนสัตว์ประหลาดแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยทักษะจากวิชาต่างๆในห้องเรียน เช่น คณิต วิทย์ ภาษา เพื่อให้พวกเขาฝ่าฟันด่านต่างๆในเกมได้ เมื่อถึงด่านสุดท้าย เขาก็ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนได้สำเร็จ ต่อรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมาก เขาได้เรียนรู้ว่าเขาสามารถเรียนหนังสืออย่างสนุกสนานได้ เหมือนกับการเล่นเกมในโลกแห่งการผจญภัยนี้ ในตอนเช้าเมื่อเขาตื่นขึ้น ต่อรู้สึกกระตือรือร้น เขารีบเดินไปที่โต๊ะและเริ่มทำการบ้านอย่างตั้งใจ ก่อนที่เขาจะรู้ตัว การบ้านทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยเพียงไม่เกินครึ่งชั่วโมงก่อนจะไปโรงเรียน ต่อเดินไปโรงเรียนด้วยความมั่นใจ นอกจากการบ้านที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ยังเข้าใจในบทเรียนดีขึ้นด้วย ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า เขาสามารถเรียนและเล่นไปด้วยกันได้ ไม่ต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จากวันนั้น ต่อทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอและช่วยเพื่อนเพื่อนในการเรียนด้วย เขาได้เรียนรู้ว่าการทำการบ้านไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ มันสามารถเป็นการผจญภัยที่สนุกสนานได้ เหมือนกับการเล่นต่างๆที่เขาชอบ และนั่นคือมหัศจรรย์ของการบ้าน ที่ทำให้เขาได้พบกับโลกแห่งการผจญภัยและการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด Auan Today สองพันยี่สิบห้า